ครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีใช้โปรแกรมVPN ครับผม ซึ่งโปรแกรมตัวนี้ก็หาโหลดได้ใน App Store นะครับผม ชื่อโปรแกรมก็คือ Easy OVPN นะครับผม ก็คือโหลดแล้วเข้าติดตั้งได้เลยครับ แล้วก็เปิดตัวโปรแกรมมาก็เลือกประเทศที่เราจะใช้งานได้เลยครับ ในที่นี้ผมจะเลือกไปเป็นประเทศญี่ปุ่นนะครับ เพื่อจะไป Connect กับตัวเกม ก็กดโอเคได้เลยครับผม เสร็จแล้วก็จะมาหน้านี้ครับ เรากด Connect ได้เลยครับผม เนี่ยครับ ก็คือหน้านี้ใช่ไหมครับ ก็กด Connect ครับผม ทีนี้โปรแกรมก็จะเชื่อมต่อ ตอนนี้โปรแกรมเชื่อมได้แล้วนะครับผม สังเกตจอบนครับ จะเป็น VPN ขึ้น แล้วเราก็ออกจากโปรแกรมครับผม ก็เข้าไปที่ตัวเกมที่เราจะใช้งานครับ ทีนี้ก็เปิดขึ้นมาแล้วครับ ก็จะไปที่ญี่ปุ่นแล้วครับ ตัวนี้ก็สามารถเข้าเล่นได้ปกติครับ จะเจอ Match Day กดเข้าไปเลยครับผม Match Day ก็จะเล่นในอีเวนต์ของหมวดของโซนของญี่ปุ่นนะครับผม ตอนนี้ก็เล่นกดแล้วก็ Connect รอการเชื่อมต่อครับผม ซึ่งเล่นจบก็จะได้ Future Ball มาครับ Future Ball ของตัวผู้เล่นของ J League ครับผม จะได้มา 2 ตัวผู้เล่นครับผม ได้มาแบบฟรีๆครับ มีเฉพาะในโซนของ J League นะครับ ของญี่ปุ่นครับ โซน Japan ครับผม เชื่อมต่อก็อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับผม เพราะว่าค่อนข้างจะเชื่อมต่อนานครับ ก็พยายามความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับผม ก็เพื่อจะได้ Future Ball มาแบบฟรีๆครับ อาจต้องใช้เวลานิดนึงครับผม เพื่อนๆยังไงก็ลองดูกันนะครับผม สำหรับถ้าเราไม่ใช้โซนญี่ปุ่นแล้วนะครับผมก็สามารถกด back ออกมาแล้วก็ออกมาได้เลยนะครับผม ก็คือเป็นการปิดEasy OVPN ด้วยนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลืมหรือมันจะค้างไว้ตรงนั้นตลอดเวลาเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยจะเสียค่าอินเทอร์เน็ตที่โซนญี่ปุ่นนะครับผม ทีนี้เราก็เดี๋ยวผมจะมาสอนการปิดครับผม ก็เข้าไปที่แอปได้เลยครับ Easy OVPN ครับผม เสร็จแล้วก็ไปที่ Connect ครับผม เห็นเมนู Connect ครับ แล้วก็กด Disconnect ได้เลยครับ กดโอเคครับ Disconnect ออกครับ ก็สังเกตเมนูด้านบนครับก็จะหายไป อันนี้คือการปิดเรียบร้อยแล้วครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันมาครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม กดติดตาม ขอบคุณมากนะครับ